ดู
ไหนขอดูหน่อย
กับทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับเบิ่งอีสานคลิปนี้พา พี่น้องมา พักผ่อนชมบรรยากาศครับ
ถ่ายด้วย
ที่ จังหวัดเลยครับพี่น้องสถานที่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือ วนอุทยานหริลักษ์ครับซึ่งเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวใหม่ครับเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง
งั้นทำไมน้องอยากถ่าย
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ ในช่วงหยุดครับพี่น้องก็เลย พา ลูกสาวนะครับมาเลาะเบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติ สายใบบุญสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวยๆครับ ใบบุญผ้าเบิ่งบรรยากาศครับ เป็น แหล่งน้ำใน วนอุทยานครับ เป็นเปิดให้ กางเต็นท์ หรือว่ามาพักผ่อนนอนเล่นก็ได้ครับพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากเมืองเลยครับ
ช่วยด้วย
หากว่าพี่น้องมา เที่ยวทางเชียงคานนะครับมีเวลาค่ะ แบกเต็นท์ขนเต็นท์มานำครับมา เฮ็ดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ บรรยากาศยามเช้าคันแม่นช่วงพฤศจิกาหรือธันวาก็เป็นแต่มีหมอกครับ เป็นแต่มีบอก ฟังทั้งพุ่นเพิ่นสิเป็นแพ ร้านอาหารนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าคันอยากกินหยังก็สิมีเมนูติดอยู่นำต้นไม้เลาะนี่โทรสั่งได้ว่าซั่น นะครับ
ฮัลโหลต้นไม้
บรรยากาศของ วนอุทยาน หริลักษ์ ปางอุ๋งอีสานครับพี่น้องบ่ไปฮอดแม่ฮ่องสอนก็ได้ครับบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็ หม่องท่องเที่ยว ก็บ่อึดคือกันครับ
เฮ้ ช่วยด้วย
คันช่วงหนาวมากคักๆนี่ ก็คิดว่าเป็นตามีหมอกครับพี่น้องหมอกก็สิขึ้นเต็มนี่แหละครับ จ๋าว่าไงลูก
ใบไม้นับได้ ที่หนูตามหา
ไมยราบลูกย่าไมยราบ ครับ
จะไปหาแม่บอกว่าเจอใบไม้นับได้แล้ว
ครับ เมื่อนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมีเต็นท์อยู่ 2-3 หลังครับพี่น้อง มีอยู่ 3 ครอบครัวนะครับ เป็นมา พักมาเซา นะครับ ตะบอน มัน เบิ่งบรรยากาศ ปางอุ๋งอีสาน ไปใบบุญพา พี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศเลาะ ที่ทำการอุทยาน กับหม่องกางเต็นท์ไปลูก ไป ดูอะไรมามาเร็ว เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนที่ยังบ่ทันได้มี นักท่องเที่ยวเข้ามาจักเท่าใดครับเพราะว่าก็ยังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการ สำหรับวนอุทยานเพิ่นก็สิมี ห้องน้ำห้องในนะครับสะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง แต่ว่า ถ้าผู้ มักความสะดวกสบายเรื่อง ไฟฟอกไฟฟ้าก็ยังบ่มีนะครับถ้ามากางเต็นท์ก็ต้อง เตรียมพร้อมในเรื่อง แสงนะครับไฟฉาย ส่องสว่างนะครับ หรือว่า แนวชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ เพราะว่า อยู่นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นยังบ่มีไฟฟ้าบริการครับสิมีตั้งแต่ ติดโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับให้แสงสว่างช่วง ค่ำคืน นะครับ นะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เตรียม แนวอยู่แนวกินมาเพิ่นก็สิ มีเมนูมาปักไว้ให้ อยู่ตาม ต้นไม้นะครับเฮาก็ สามารถโทรสั่งได้พุ่นล่ะครับ เพิ่นก็สิ มีวิธีนะครับนั่งเรือนั่งหรือมอเตอร์ไซค์นะครับหรือนั่น นำมาเสิร์ฟให้พี่น้อง เพียนะครับ ดู นะครับ บริเวณที่กางเต็นท์นะครับ ครับว่าไงลูก เห็นหญ้าไมยราบตื่นเต้นเลยครับพี่น้องใบบุญ
ชอบมาก
มัน จับแล้วมันก็ยุบลงแหละลูกหญ้าไมยราบนะครับ
ปิดไลฟ์ก่อนแป๊บนึง
อะไร
อันนี้ให้หนูหน่อยเพราะว่าหนูจะเอาไปให้แม่เลย
พอเด็ดมันก็ยุบนะลูก <laughs> พอเด็ดหญ้าก็ยุบเนี่ยนะเนี่ย พอเด็ด จะเด็ดแล้วจะเด็ดไปทำไมลูกเด็ดมันก็ยุบ
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่ดู
แม่เลย
แม่ ไหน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 ดูดูดูไอ้หนามหนามหนามเดี๋ยวพ่อเด็ดให้ อ่ะน่ะเห็นไหม ปะ
แล้ววันไหนมันจะบานออก
มันจะบานยังไงลูกก็เราเด็ดแล้วน่ะเด็ดออกจากต้นแล้วก็ มันก็เหมือนสิ่งมีชีวิตถ้าเด็ดออกจากต้นแล้วมันก็ตาย ฮะ ป่าไม้เย็นครับพี่น้อง ทางฝั่งนี้ก็สิเป็นภูครับเป็นป่าเป็น สวนป่าเป็นวนอุทยานนะครับ อุทยานหริรักษ์ ปางอุ๋งอีสาน เอาบรรยากาศมาฝากในช่วงนี้บ่ได้ไอ้ ลงประวัติบ้านตำนานเมืองครับ ขออนุญาต มา พักผ่อนจักหน่อยนะครับก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องหา เทื่ออยากมีผู้มา เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับกับครอบครัวนะครับมาเฮ็ดกิจกรรมตั้งแคมป์นะครับ กางเต็นท์เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่วนลูกส่วนเต้าส่วนพี่ ส่วนน้องนะครับพักผ่อนหย่อนใจ ในเมืองในหน้าเขาก็ไปเห็นไปเที่ยวมา เมื่อสู่หม่องคือบอนนะครับมาสัมผัสธรรมชาติ อยู่กับ บรรยากาศเป็นการชาร์จแบตไปในตัว นะครับสำหรับ เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมกับการเฮ็ดงานทำงานนะครับ
หนูไปหาแม่
เอาใบบุญเดินนำเลยลูก เดินนำไปไหน ไปครับใบบุญครับใบบุญที่พาไป เบิ่ง บริเวณอุทยาน นะครับ พา ลูกพาหลานมาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ให้ห่างไกลจากเทคโนโลยีจักน้อยครับเด็กน้อยซุมื้อนี้ เรียนรู้วิถี ชีวิต เป็นว่า ศึกษาวิชาการแล้วก็อย่าลืมวิชาชีวิตซึ่งเป็น สิ่งสำคัญ ที่ เด็กน้อยนะครับ สิได้ซึมซับเอาไปฝึกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นะครับฝึกเฮ็ดอาหาร ช่วยเหลือตัวเอง นี่คือบริเวณนะครับของ สัญญาณหลุด สัตว์ ครับครับ บริลักษ์ หริลักษ์วนอุทยานหริลักษ์ครับ ทางไปทางมากก็สะดวกสบายครับ ห้องน้ำห้องท่า นี่คือทางเข้ามาครับ ถามว่าไงลูก ห้องน้ำห้องท่าครับพี่น้อง มองกลางตอกกลางเต็นท์ นะครับ ที่จอดรถ ครับ โลชิงช้า โอ้มีฮอดชิงช้า
ไปนั่งดูเลย สนุกมากนะคะแต่ยังมีรถ
บ่แม่นเอาแหมานำก็สิดีอยู่บ่นี่
นี่เห็นปลาอยู่นะ
ดูทำอะไร สวัสดีครับ มาแดง มาไลฟ์สดหน่อย <laughs> ครับ กาแฟยามเช้า โอ้มีหมดของดีกล้วยน้ำว้า เนี่ยแล้วมันนี่ ผมมัน เดินทางไกลไปผู้เดียวออกไปงานนะครับ ใส่คือกันใส่
วันนั้นไปกับน้าโจน้าโจทักบอกว่าซื้อกล้วยมารถเลยเสีย
ทำไม
ข้าวลิง
<laughs> โอ้โหต้องกินข้าวลิงไง
เขาบอกเข้าป่าห้าม
นะ
พาข้าวลิงมา
เออ
น้าโจบอก เลยจะซื้อกล้วยกินเลยเลยไม่ค่อยกล้าเลยกลัว
กลัวได้กินข้าวลิงไง
กินข้าวลิง
ที่ไปติดบน คลองนั่น
เออที่ไปติดบนปฏิไอ้ปฏิขี้ใช่ไหม
ครับ
ที่ไหนวะ
ไอ้ปฏิ
ปฏิขี้หรือว่าไอ้
ปฏิขี้
ไอ้ที่เนินสูงสูง
อ๋อ
เส้นเอาก้อนหินมา
อ๋อประแจ่มไปซื้อกล้วยมานี่
เนาะ
ใครจะไปนึก
เราไม่เคยรู้นี่
ไข่ต้มลูก
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
บรรยากาศก็ดีอยู่ครับพี่น้องก็มาพักผ่อนเพราะเป็นตามาพักอยู่ครับ ปางอุ๋งอีสานว่าซั่นเพิ่นว่า
ไข่ต้มลูก